สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STEEL FRONT วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจกับเจ็ตรบรุ่นใหม่ A เจ็ด E Corsair ไอ ไอ สองพันยี่สิบหก ที่ได้รับการออกแบบให้ดูหรูหราโฉบเฉี่ยวและทรงพลังยิ่งขึ้นด้วยโทนสีเงาวับสไตล์กองทัพพร้อมรายละเอียดการปรับปรุงดีไซน์ขั้นสุดที่จะทำให้คุณทึ่งในทุกมุมมอง ขีดขีดขีด เจ็ต เอ เจ็ด Corsair ไอ ไอ มีประวัติยาวนานตั้งแต่ยุคสงครามเวียดนาม แต่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้ผ่านกระบวนการอัปเกรดครั้งใหญ่ตั้งแต่การปรับผิวภายนอกให้ทนทานต่อแรงเสียดสีและความร้อน ไปจนถึงระบบควบคุมการบินอัจฉริยะที่ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์สภาพอากาศและสภาพสนามบินล่วงหน้า ส่งผลให้ลดเวลาเตรียมบินและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำภารกิจ ขีดขีดขีด ภายนอกของเจ็ตรุ่นนี้มากับรูปทรงที่ดูแข็งแกร่งด้วยเหลี่ยมมุมแบบ armor cut โฉบเฉี่ยวแต่ยังคงความโค้งเว้าให้ลู่ลมสีเงาวับใช้เทคนิค nano coating ที่สะท้อนแสงได้ราวกับกระจกเมื่ออยู่ในห้องโชว์รูมที่มีพื้นลายขาวเงาจึงเกิดเอฟเฟกต์สะท้อนเงาได้ชัดเจนทุกมุมมอง ขีดขีดขีด บนลำตัวด้านข้างของเครื่องบินโดดเด่นด้วยโลโก้ขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้รับกับเหลี่ยมมุมของตัวลำ สีเมทัลลิกเจือแทรกด้วยโทน army green เสริมความรู้สึกทันสมัยและทรงพลัง สัญลักษณ์นี้ยังสะท้อนถึงประวัติศาสตร์การต่อสู้ของกองทัพอากาศที่ยาวนาน ขีดขีดขีด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ที่ให้แรงขับเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่องระบายไอเสียถูกออกแบบให้ slim และมุมลาด เพื่อกระจายแรงลมและลดภาพลวดลายไอร้อน ปลายท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่ต่ำติดพื้นเพียงเล็กน้อย ช่วยลดแรงกดใต้ลำเครื่องทำให้ยกตัวขึ้นได้รวดเร็วพร้อมลุยภารกิจทันที ขีดขีดขีด ติดตั้งขีปนาวุธอัจฉริยะปล่อยนำวิถีได้หลากหลายแบบ ทั้งอากาศต่ออากาศและอากาศต่อพื้น ควบคุมด้วยระบบยิงเป้าหมายที่เชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวน รายงานตำแหน่งแบบเรียลไทม์เพิ่มความแม่นยำและลดความเสี่ยงในการเข้าใกล้เป้าหมาย ขีดขีดขีด ห้องนักบินได้รับการตกแต่งใหม่ด้วยหน้าจอ เอช ยู ดี แบบโฮโลกราฟิกพร้อมจอยสติ๊กระบบสัมผัสที่ตอบสนองรวดเร็ว นักบินสามารถปรับโหมดการบินและอาวุธได้ทันทีเพียงปลายนิ้วสัมผัส นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับภัยคุกคามอัตโนมัติ ช่วยเตือนล่วงหน้าเมื่อพบเรดาร์ข้าศึก ขีดขีดขีด ในห้องโชว์รูมพื้นลายขาวเงาและไฟสปอตไลท์ช่วยเน้นมิติของลำตัวเครื่องบิน ทุกแผ่นเกราะและเหลี่ยมมุมของตัวเครื่องสะท้อนแสงเป็นประกาย ดูหรูหราและทรงพลังการเคลื่อนไหวเลื่อนลำตัวบนล้อโชว์รุ่นพิเศษเผยให้เห็นระบบกันสะเทือนที่ซ่อนอยู่ใต้โครงสร้าง ขีดขีดขีด ด้วยการใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาและ nano coating ผิวภายนอกทุ่นแรงการทำความสะอาดและลดการกัดกร่อน ระบบ self diagnosis ภายในจะรายงานจุดที่ต้องบำรุงซ่อมให้กับศูนย์ซ่อมบำรุงอัตโนมัติ ลดเวลาเครื่องเลี้ยงในโรงซ่อม ขีดขีดขีด A เจ็ด E Corsair ไอ ไอ สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบทั่วไปแต่เป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมต่อยุทธศาสตร์กองทัพผ่านเครือข่าย ซี ซี ไอ เอส อาร์ ยุคใหม่ทำให้การประสานงานระหว่างกองเรือ อากาศและภาคพื้นเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ส่งผลต่อความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ในสนามรบยุคใหม่ ขีดขีดขีด เจ็ตรุ่นนี้สะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีขั้นสูงและดีไซน์สุดล้ำ มองไปข้างหน้าอาจได้เห็นการพัฒนา เอ ไอ เพิ่มเติม เช่นการบินอัตโนมัติหรือโดรนเสริมกำลังบินร่วม การอัปเกรดในอนาคตจะยิ่งทำให้ A เจ็ด E Corsair ไอ ไอ กลายเป็นเครื่องบินรบที่ครบเครื่องและตอบโจทย์การทำสงครามในทุกมิติ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง STEEL Front เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและรีวิวเทคโนโลยียุทโธปกรณ์สุดล้ำ สวัสดีครับ